สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ มายิ้มมาก่อนเลยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะทางบ้านวันอากาศแบบ ลมอะลมแบบแรงมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนแบบครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตกนะ แต่อากาศทางบ้านวันนะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะทุกคน บางทีก็บอกฝนจะตกแต่ไม่ตก แต่เหมือนบอกว่าวันนี้นะแดดออกแต่ฝนตกอะไรประมาณนี้นะ คือตรงกันข้ามนะคะ มีน้อยที่จะตรงกับพยากรณ์อากาศที่บอกนะคะ วันนี้นะทุกคน วันก็มาแบบสบายๆนะ วันนี้ nine eleven นะคะทุกคนวันเสาร์ ไม่น่าเชื่อเนาะ ยี่สิบ ปีแล้วอะเร็วมากๆนะ ตอนเกิดเรื่องนะวันนั้นนะ วันจำได้นะว่าวันอะอยู่ที่กรุงเทพนะ แล้วก็ กำลังทำงานอยู่นะ แล้วก็มันมีแบบ breaking news นะคะในทีวี ก็นั่งทำงานอยู่เขาก็บอกว่า มีข่าวด่วนจากอเมริกาอะไรประมาณนี้นะคะ มันเหมือนในหนังเลยนะ พูดแล้วยังนึกถึงวินาทีนั้นอยู่เลยนะทุกคน คลิปที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ จะออกมาประกาศเกี่ยวกับ มาตรการนะคะที่จะมีการรับมือกับโควิดนะคะในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในวันพฤหัสบดีที่ ผ่านมาก็คือวันที่ เก้า กันยายนนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้ออกมาประกาศนะคะ เกี่ยวกับมาตรการผลักดันนะคะ ให้คนอเมริกันนะคะ ต้องฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะบอกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ใช้คำพูดค่อนข้างจะ รุนแรงนะคะ แล้วก็ดุดันพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับมาตรการการผลักดันนะคะ ในการฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะ ที่เห็นชัดๆนะคะ ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ พูดแบบชัดๆเลยก็คือ คนนะคะ แปดสิบ ล้านคนในอเมริกานะคะ ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ อเมริกาแบบพร้อมทุกอย่างนะคะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าประชาชนนะคะ ยังมีการปฏิเสธนะคะ ในการรับวัคซีนนะคะ ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อคนอเมริกันนะคะ จำนวนมากกว่า ร้อยล้านคนนะคะ ทางอเมริกานะคะ พยายามนะคะ ควบคุมการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าที่เพิ่ม สูงขึ้นทุกวันนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ พูดถึงนะคะ บริษัทไหนนะคะ หรือองค์กรไหนนะคะ ที่มีพนักงานมากกว่านะคะ หนึ่งร้อย คนนะคะ ต้องให้พนักงานนะคะ ฉีดวัคซีนนะคะ หรือไม่ก็ต้องตรวจหาเชื้อไวรัสนะคะ ทุกอาทิตย์นะคะ ซึ่งตัววันเองนะคะ ก็ตรวจ โควิดนะคะทุกอาทิตย์นะคะ แม้ว่าวันจะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะคะ แล้วก็แกยังพูดถึง Medicare หรือ Medicaid อะไรพวกนี้นะคะของรัฐบาลนะคะ ก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะคะอย่างครบถ้วนนะคะ คนที่ทำงานในรัฐบาลหรือทำงานให้กับรัฐบาลนะหรือ ยู เอส Government นะคะ ก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะถ้าใครได้ดูข่าวนะคะ เกี่ยวกับ แนนซี่ เพโลซีพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ แกก็บอกว่าเราไม่สามารถจะไปบังคับให้คนฉีดวัคซีนได้นะคะ มันเป็นสิทธิของเขาที่จะฉีดหรือไม่นะคะ อาจจะไม่รับก็ได้นะคะ ซึ่งตรงกันข้ามกับประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ ที่แกออกมาพูดนะคะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ <laughs> เมื่อวานสิเนาะ House Democrat นะคะ เสนอเงิน สามร้อย เหรียญต่อเดือนนะคะ ให้กับครอบครัวที่มีลูกนะคะ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ไอ้ตัวนี้ก็คือ Child Tax Credit นะคะ ที่ตอนนี้คนไหนที่มีลูกนะคะ เขาจะได้รับ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย เหรียญนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุลูกของคุณนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาพยายามจะเอาเข้าไปในแพ็กเกจตัว Social Spending Package ก็คือ สามจุดห้า trillion ตัวนี้แหละ ที่เขาเรียกว่า Stimulus Package ตัวนี้นะคะ คือมันมีหลายชื่อมากนะคะ เขาก็พยายามจะเสนอตัวนี้เพื่อจะยืดเวลาจ่ายออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็คือนะคะ คนไหนที่มีลูกนะคะ อายุ หกถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็จะได้รับ สองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อเดือนนะคะ <coughs> ปีนึงก็ประมาณ สามพัน นะคะ แล้วก็คนไหนที่มีลูกอายุต่ำกว่า หก ขวบนะคะ ก็จะได้รับเดือนละ สามร้อย ปีหนึ่งก็ สามพันหกร้อย เหรียญนะคะ ซึ่งนะคะ เขาพยายามจะยืดอย่างที่วันบอกนะคะ พยายามจะยืดเวลาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งตอนนี้มันมันได้แค่ปีเดียวใช่ไหมคะ คือถ้าโหวตไม่ผ่านในแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย สามร้อย สองร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะหายไปเลยนะคะ แต่ถ้าโหวตผ่านปุ๊บนะคะ ถ้าเอาเขาเอาเข้าไปในแพ็กเกจตัว สามจุดห้า trillion แล้วนะคะ แล้วมันผ่านเขาก็จะมีการจ่ายต่อไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เขาก็มีการเสนอแพ็กเกจต่างๆเข้าไปเข้าไปนะคะ ยิ่งวินาทีสุดท้ายนะคะ เขายิ่งจะใส่เข้าไปเหมือนจะรวบรัดตัดตอนตัดยอดอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็พยายามจะเอาเข้าไปแบบเยอะมากนะคะ มาดูข่าวอันนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะ เพิ่งมาหมาดๆนะคะ เงิน หกร้อย เหรียญนะคะ จาก Federal Government นะคะ ก็จะ มีการพูดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ ใครจะได้รับบ้างนะคะ อันนี้เขาก็เสนอเข้าไปเหมือนกันนะคะ เขาพูดถึงคนที่ทำงานเป็น farmer นะคะ meat packer แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวกับ grocery นะคะ ที่ขายอาหารอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะคะ ก็มีสิทธิ์จะได้รับเงิน หกร้อย เหรียญนะคะ คือก็จะเป็นเขาจะเจาะเป็นกลุ่มๆตอนนี้นะคะ แพ็กเกจแต่ละตัวที่เขาเสนอเข้าไปตอนนี้นะคะ ก็จะมีแบบกลุ่มนี้นะจะได้เท่านี้เท่านี้อะไรเนี่ยเขาพยายามจะเสนอเข้าไปนะคะ ทุกอย่างนะคะที่เขาอยากจะให้มันมีเขาก็จะใส่ใส่ใส่เข้าไปอย่างที่วันบอกนะคะ ตอนนี้นะคะแคลิฟอร์เนียนะคะ stimulus check หกร้อย เหรียญแล้วก็ ห้าร้อย เหรียญสำหรับ เด็กนะคะ ของ state นะคะก็จะมีการส่งออกอีกนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ อาจจะเริ่มอาทิตย์นี้แล้วก็ต่อไปอาทิตย์หน้าเลยนะคะ ก็อาจจะมีการได้รับอีกนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ก็ลอง รอนะคะ เขาก็กำลังจะส่งออกไปอีกนะคะ แล้วก็ Senate Democrat นะคะ ตอนนี้พูดถึงเงิน หนึ่งพัน cash voucher นะคะ ให้กับ senior นะคะ เขาพยายามจะเสนอเข้าไปให้ได้รับในปีหน้าเพื่อจะเอา ไปให้กับ Medicare Benefit อะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังคุยกันอยู่นะคะ ตัว หนึ่งพัน เหรียญตัวนี้นะคะ แล้วก็นะคะที่วันคงลงคลิปไปนะคะ เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ stimuluscheck สำหรับ senior เหมือนกันนะทุกคน อันนี้เขากำลังพูดคุยกันอยู่เหมือนกันนะคะ คือแบบหลายๆแพ็กเกจตอนนี้นะคะเขาเขากำลังจะเสนอแล้วก็กำลังจะเอาใส่ไปใน สามจุดห้า นะคะ ก็จะเห็นว่านะคะอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์หน้านะคะ ก็จะมีแพ็กเกจต่างๆออกมาในข่าวนะคะ ในตัว สามจุดห้า trillion นะคะ พยายามจะแบบ รวบรัดนะคะว่าจะเอาตัวไหนตัวไหนใส่เข้าไป เราก็จะเห็นข่าว ต่างๆ เกี่ยวกับเงิน stimuluscheck จะออกมาในรูปแบบต่างๆนะคะ ในอีกอาทิตย์หน้าอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ หกร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ หนึ่งพัน เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ ที่เขาพยายามจะใส่เข้าไปนะคะ ในวินาทีสุดท้ายนะคะ แล้วก็อาจจะมีเงิน stimuluscheck ด้วยหรือเปล่านะคะ ในวินาทีสุดท้ายที่เขาจะใส่ไปในแพ็กเกจ สามจุดห้า trillion นะคะ ก็ไอตัวเงิน stimuluscheck รอบที่สามนะคะ เขาก็เอาใส่ในรอบสุดท้ายเหมือนกันนะ ซึ่งมีการพิจารณาแล้วนะเขาเขา add เข้าไปหลังจากที่มีการโหวตแล้วด้วยซ้ำนะคะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะทุกคน ก็ยังไงนะคะ วันก็มานั่งคุยแบบสบายๆนะคะวันนี้ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ take care ค่ะทุกคน แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ